พึงพากันตั้งสติสำรวมใจของตนให้แน่วแน่พิจารณาตามธรรมะที่อธิบายไปโดยลำดับให้มันเห็นแจ้งไปในใจของตนอย่าสักแต่ว่าฟังเฉยๆฟังแล้วๆไปเลยไม่คิดว่าจะกำหนดจดจำเอาอะไรเลยอย่างนี้ มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไระจากการฟังเพราะว่าทุกคนนั้นไม่ได้รู้ไม่ได้ฉลาดมาแต่เมื่อเกิดเกิดมาแล้วเจริญวัยใหญ่โตแล้วเราก็จึงได้มาฝึก้นตนของตอนด้วยการศึกษาเราเรียนวิชาความรู้ต่างๆตามวัยเมื่ออยู่ในวัยเด็กก็เรียน หนังสือภาษาของชาติให้เขียนได้อ่านออกคล่องแคล่วอย่างนี้นะมันไม่ใช่ว่ามันรู้มาแต่เมื่อเกิดมาอะไรเกิดมาแล้วก็มาเรียนเอาไม่เมื่อผ่านการศึกษาความรู้ในทางโลกแล้วในฐานะเราเป็นคนไทยนับถือพุทธศาสนา ธรรมเนียมมีอยู่ว่าเกิดมาเป็นลูกผู้ชายเนี่ยก็ต้องบวชมันนักถือกันเป็นธรรมเนียมมาอย่างนั้น,นดังนั้นแหละเมื่อผู้ที่ผ่านการศึกษาเรา,เร,าเรียนมาแล้วบางคนก็เลยเข้าวัดบวชเป็นสามนเณรเมื่ออายุยังไม่ครบยี่สิบ เมื่อมีศรัทธาแรงกล้าก็มาบวชเป็นสามเณรไปก่อนเนี่ยนะี่เมื่ออายุครบบวชพระแล้วก็บวชพระต่อไปอีกอันนี้มันเป็นธรรมเนียมกันมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนู่นเหมือนอย่างในตระกูลของพระพุทธเจ้านั่นนะเรียกว่าพว,พวกสักการัราช วันนี้ตามประวัติของพระอรุทธะพระอุทธะนี่ท่านมีพี่ชายอยู่คนหนึ่งที่ว่าท้ามหานามสองพี่น้องมาปรึกษาหาหรือกันบะน,นีเอ๊ะนี่ตระกูลอื่นๆนะเขายังออกบวชกันตามเสด็จพระบรมศาสดาซึ่งเป็นพระญาต ผู้ใหญ่ของพวกเราวันนี้ในครอบครัวของเราเนี่ยเรายังไม่มีใครออกบวชตามเสด็จเลยว่างั้นเราสองพี่น้องเนี่ยอา้าวใครจะไปบวชน้องจะไปบวชหรือว่าหรือว่าพี่จะไปบวชเรามาตกลงกันเอ๊ะ อรุทธานี่ก็พูดกับพี่ชายว่าน้องเห็นจะไปบวชไม่ได้หรอกเพราะว่าเป็นผู้สุขุมมาราชาตไม่เคยกากกรรมลำบากอะไรเลยอย่างนี้แล้วจะไปบวชคงไม่ได้หรอกผู้พี่ชายก็ว่าเออถ้าถ้าแกไปบวชไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพี่จะไปบวชแต่ว่าให้น้องศึกษา ความรู้เกี่ยวกันกับการทำนาทำสวนนะเพราะว่าตระกูลของเราเป็นตระกูลชาวนาเป็นผู้ทำนาสมัยนัะนะ้นถึงแม้เป็นกษัตริย์เป็นเชื้อเจ้าก็ทำนากันเป็นพื้นเลย mm. ดังนั้นน้องจะมาศึกษาเอาความรู้ในการทำนาเสียดังพี่จะเล่าให้ฟังการทำนานี่ยมันกันเริ่มตั้งแต่ไถแต่คลาดแล้วก็วาน เมื่อก้ายาวขึ้นมาแล้วก็ถอนออกไว้ปักดำอะไรท่านก็บรรยายไปให้ฟังจนตลอดได้เก็บเกี่ยวจนได้นวดขนเข้าขึ้นยุ่งขึ้นช้างพออนุท t ได้ฟังอย่างนั้นท้อใจวันนี้โอ้แหมการทำนาทำสวนนี่มันยากลำบากเหลือเกินนี่น้องไม่เอาแล้วไม่ทำหรอกอ น้องแกนหนีไปบวชขอให้พี่ทํานาเลี้ยงอ,อพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปซะเออถ้าอย่างนั้นพี่ก็จะทำเหมือนพระอนุรุทธะก็ไปกราบลาบมานดาวะนี้มานดารักหลายรักลูกไม่อยากให้บวชเลย อนุทาก็ไปอ้อนวอนหลายครั้งหลายหนมารดาก็หาอุบายพูดถ้าว่าแกจะบวชจริงๆนะก็ให้ไปชักชวนเอาพัทธิยะผู้เป็นสหายของลูกนั่นนะไปบวชด,ด้วยกันว่างั้น,นแม่จึงจะยินยอมให้ไปบวช วันนี้รูท่าก็เลยไปหาเพื่อนหา <c oughs> เพื่อนไปชี้แจงเหตุผลให้พเพื่อนฟังว่าโอ้ยการบวชของเรานี่มันเนื่องอยู่กับพเพื่อนเนออวางั้นพราะมารดาของเรามีพันธะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นขอให้พเพื่อนจงออกบวชด,ด้วยกันกับเราเถิด <c oughs> พัทธิยะกุม,มารก็ ไม่ขัดเันนี้เอาบวชก็บวชนนเนี่ยก็เลยไปบวชด,ด้วยกันสองสาหายพัทยาเนี่เป็นพระราชานะเป็นผู้ครองเมืองนะอยู่แต่ว่าเมื่อเพื่อนสักชวนกันแล้วตกลงกันได้แล้วนี่เพื่อนก็สละราชสมบัติไปบวชได้เลยอย่างนี้แหละ <c oughs> พอบวดเข้ามาแล้วเรียนกรรมฐานกับพระพุทธเจ้าแล้วไปประกอบความเพียรไม่หยุดไม่ยัง้งไม่ท้อไม่ถอยในที่สุดก็ได้สำเร็จอร,รหัตตผลทั้งสองพระองค์ท่านส่วนพระพัทิยะนั้นเปล่งอุทานในที่ต่างๆว่าสุขหนอสุขหนอว่างัน้น พระทั้งหลายไม่รู้ก็ไปวิจารณ์กันว่าโอ้พระผู้เป็นเจ้าองค์นี้เพื่อนบนอมตะวัสุุหนอสุขหนอนี่เข้าใจว่าจะนึกถึงน่าจะสมบัติขึ้นมาเป็นอารมณ์แล้วก็ดีอกดีใจเลยถึงได้พูดออกมาอย่างนี้ <c oughs> ก็ไปกราบทูลพระศาสดาให้ทรงทราบพระศาสดาจึงได้ให้เรียก พระพัทิยะมาพระองค์ก็ลทรงรับสั่งถามการที่เป่งอุทานออกมาว่าสุกหนอสุกหนอนั่นด้วยเหตุผลกลใดพระพัทติยะก็กราบทูลพระอ,องค์ว่าที่ข้าพระอ,องค์เป่งอุทานออกมาว่าสุกหนอสุกหนอนี่ไม่ใช่ปารบราชสมบัติพระสถานอะไรอย่างนั้นคือว่าตั้งแต่ข้าพระอ,องค์ เป็นพระมหากษัตริย์สวยราชสมบัติอยู่นู้นสะดุ้งกลัวต่อภัยอันตรายอยู่อย่างนั้นน่ะทั้งที่มีทหารตำรวจอะไรแวดล้อมอยู่ภาณนั้นนะมันก็ยังไม่ไวายที่จะคิดสะดุ้งกลัวภัยอันตรายต่างๆที่จะบังเกิดมีขึ้นว่างั้นหาความสบายใจไม่ค่อยได้วัน <c oughs> นี้เมื่อข้าพระองค์บวชเข้ามาแล้ว อันนี้มาเจริญสมถาวิปัสนาเข้าไปจะได้เกิดความรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมของจริงขึ้นมาแล้วหายกลัวเลยว่างั้นความกลัวทั้งหลายแล้วหายไปหมด <c oughs> จิตใจวิเวกวังเวงไม่มีห่วงไม่มีอะไรกับสิ่งใดทั้งหมด อยู่ที่ไหนก็ไม่สะดุ้งกลัวต่อภัยอันตรายต่างๆจะไปอยู่ป่าเขาลำเนาภัยอยู่ในถ้ำในเหิวที่ไหนก็ตามดังนั้นข้าพราะองค์ยึงได้เปล่งอุทานออกมาว่าสุขหนอสุกห,หนอดังนี <c oughs> ้พระองค์เจ้าก็ทรงรับทราบว่าเป็นอย่างนั้นจริงแต่สุขของท่านผู้สิ้นอาสวะกิเลสแล้วมันไม่ใช่สุข เจือดูด้วยอามิตรเจืออยู่ด้วยกิเลสตัณหาอะไรเลยมันเป็นสุขอันบริสุทธิ์สดใสจริงๆ <c oughs> มันแตกต่างจากความสุขของผู้ยังละอาสวะกิเลสไม่ได้อันนั้นมันสุขเจืออยู่ด้วยอามิตรอามิ t h ในที่นี้ท่านหมายถึงรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส อันเป็นที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆนั่นแหละเมื่อผู้ใดสแสวงหารูปเสียงกินรสเครื่องสัมผัสอนนันได้มามากเม่ายกายกองสนุกใช่สนุกใจอย่างเนี้ถือว่าตนเป็นสุขสบายดีอ่าเป็นเงินสุขอันนั้นเลยว่าสุขเจืออยู่ด้วยเงินด้วยท้องข้าวของ ทีนี้ต่อไปถ้าเงินทองเข้าของนั้นหมดลงความสุขนั้นมันก็หายไปตามกันหมดไปตามกัน <c oughs> อันนี้นะที่ว่าความสุขที่เจืออยู่ด้วยอามิตรคือวัตถุสิ่งของนั้นไม่จิรังยั่งยืนให้พึ่งพิจารณากันให้ดีเมืน,นี้ท่านผู้ทาจิตให้บริสุทธิ์แล้วนี่ท่านมีจิตใจตั้งมั่นอยู่เป็นหนึ่งไม่มีสองมีสาม ไม่มีสิ่งใดที่มาพเนาพนอจิตใจของท่านให้เป็นสุขสบายเรียกว่าเมื่อละอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปแล้วจิตนี้ไม่มีกังวลอะไรไม่เดือดร้อนกับสิ่งใดแล้วก็เป็นสุขตลอดไปเลยเป็นสุขสม่ำเสมอเสมอไปเลยถึงแม้ว่าจะขาดแคลนปัจจัยเครื่องอาศัยภายนอก อย่างนี้ท่านก็ไม่เดือดร้อนจะมีอะไรไม่มีอะไรท่านก็ไม่เดือดร้อนเลยเพราะว่าท่านไม่ไม่ได้อาศัยปัจจัยเหล่านั้นเป็นอารมณ์ก่อให้เกิดความสุขความสบายใจท่านไม่ได้อาศัยเลยท่านอาศัยความสงบนั้นเป็นเครื่องอยู่เลยเพีเดียวใจที่สงบจากอาสวะกิเลสต่างๆเหล่านั้นนับว่าเป็นวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ของท่าน ผู้บริสุทธิ์แล้ว <c oughs> อันนี้หลาเพิ่งพากันเข้าใจการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่นะพระศาสดาทรงพระประสงค์ให้พุทธบริษัทปฏิบัติไปแล้วละกิเลสไปพร้อมเลยพยายามละกิเลสให้น้อยให้เบาบาง ไปเรื่อยๆความหมายนะ่ะก็เหมือนอย่างข้อปฏิบัติสมประการนะของครือหัดได้แก่ทานศีลภาวนานะเมื่อครือหัดปฏิบัติตามนั้นไปความโลภความโกรธความหลงมันก็เบาวางลงมันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะทีนี้นะักบวชก็ทรงสอนให้เจริญไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา เพราะว่าหน้ากวดไม่มีวัตถุเข้าของอะไรจะมาให้ทานได้ก็ตั้งสติสำรวมกายวาจาของตนให้บริสุทธิ์ไม่ล่วงสิกขาบทวินัยน้อยใหญ่ทั้งๆเช่นนี้แล้วก็ชื่อว่าเป็นผู้เว้นจากบาปได้นั่นละเป็นผู้ไม่สร้างบาปขึ้นในกายวาจาใจของตนนั่นยิ่งเมื่อสำรวมใจ เมื่อสำรวมงกายวาจาด้วยดีมีศีลบริสุทธิ์จิตใจก็เบิกบานผ่องใสเมื่อน้อมใจลงสู่ความสงบมันก็ลงได้ง่ายแม่ผู้ครองเรือนก็เหมือนกันเลยการที่จิตใจมันสงบลงไม่ได้นั้นเพราะมันมีบาปตัวเองสร้างบาปขึ้นมาแล้วบาปนั้นนึนก็ไปรบกวนจิตใจให้สงบไม่ได้เพราะว่าลักษณะของบาปมันเป็นอย่างนั้น จะว่าเป็นมารก็ถูกมันคอยขัดคอยขวางไม่ให้เราหลุดพ้นจากอำนาจของมันไปได้เลยอย่างนี้แหละ <c oughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนักปราชญ์ผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านรู้อย่างนี้แล้วท่านจึงไม่ย่อท้อต่ออำนาจของกิเลสนั้นเมื่อกิเลสช,ชนิดไหนมันเกิดขึ้นท่านก็ต่อสู้ทำความเพียร โดยน้อมเอาพระธรรมคำสอนอันเป็นคู่ปรับกับกิเลสนั่นๆแหละมาเจริญนี่เช่นอย่าว่ามันคิดโลภเล่งเพ่งเรงอยากได้สมบัติผู้อื่นมาเป็นของตนอย่างนี้นะอะก็มานึกถึงสันตติธรรมพระศาสดาทรงตรัสด้วยว่าสันตถีปรมังท่านนังความยินดีตามมีตามได้เป็นทรัพย์อันประเสริฐนี่ เอาพระพุทธภาษษษเิทข้อนี้มาวิจารณ์ดูมันหมายความว่ายังไงความยินดีตามมีตามได้นั่นเมื่อวิจารณ์ดูมันก็รู้ได้ mm hmm. ตนแสวงหาเข้าของเงินทองมาได้มาโดยทางที่ชอบแล้วจะมากกว่าดีน้อยกว่าดีก็ยินดีพอใจใช้สอยอยู่เท่านั้นแม้คนอื่นจะมีมากกว่าตนก็ไม่เดือดร้อนไม่น้อยเนื้อต่ำใจกับความร่ำรวยของคนอื่น อันนั้นก็เป็นบุญของเขาเราบุญน้อยเราก็มีตามน้อยถ้าหาว่าตนต้องการให้มีมากตนก็ทำบุญให้มากทำความดีให้มากเข้าไปอย่าไปแย่งเอาสมบัติผู้อื่นมันเสียเกียรติของความเป็นมนุษย์มีวายสอนใจของตนเข้าไปอย่างนี้มันก็สาม,มารถปฏิบัติอยู่ในสันตฏถีธรรมนั้นได้เลยความโลภก,ก็ครอบงมจิตใจไม่ได้ อย่างนี้แหละถ้าบุคคลมาเจริญเมตตากรุณาอยู่ทุกวันทุกคืนไปพิจารณาดูตัวเองและวิดาดูคนอื่นสัตว์อื่นให้เห็นลงไว้ว่าเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งที่เป็นบัณฑิตทั้งที่เป็นคนพานทั้งที่เกิดในตระกูลสูงแลือเกิดในตระกูลต่ำอันโมนีไม่เป็นของแปลก เมื่อมาพิจารณาลงไปแล้วว่าทุกคนเกิดมาแล้วความแก่ก็บีบคั้นเข้าไปร่างกายก็สุดโทมไปเหมือนกันจะจะเป็นคนร่ำรวยมั่งมีจะเป็นเศรษฐีเป็นพระราชามาหากษัตริย์ก็ไม่มีอ,อำนาจอะไดที่จะมาปิดป้องมาให้ร่างกายนี้ชำรุทสุดโทมได้ไม่มีเลยเนี่ยทั้งคนจนทั้งคนรวยทั้งคนมีเกียรติยศชื่อเสียง มีเหมือนกันหมดเมื่ออยู่นานไปร่างกายก็สุดโทมไปโรคภัยก็เบียดเบียนไปคนสุดท้ายหมดบุญหมดกรรมแล้วก็ต้องแตกตายทำลายขันลงไปนี่แหละเพราะฉะนั้นเมื่อเพ่งพิจารณาดูทั้งตับแต่ตัวเองเนี่ออกไปถึงบุคคลอื่นและสัตว์อื่นแล้วก็จึงเห็นได้ว่าเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน เราควรจะเห็นใจซึ่งกันเลยกันควรจะสงสารกันถ้าเราพอที่จะมีปัญญาช่วยเหลือใครตกทุกข์ได้ยากลำบากเราก็ช่วยไปเท่าที่จะช่วยได้หาว่าใจมันโน้มลงไปอย่างนี้แล้วมันก็ไม่คิดที่จะเบียดเบียนใครแล้วไม่คิดที่จะโกรธใครแล้ววันนี้นะความโกรธมันก็เบาบางลงไปอย่างนั้น แต่ถ้าใครไม่ดำรีตรีตองอย่างว่านี่นะมันก็จะเป็นเหตุให้ถือเขาถือเราอย่างว่านี่นะเดี๋ยวเขาว่าให้เราเขายกโทษเราเราก็จะไม่ยอมให้เขาต่อว่าหรือยกโทษอย่างนี้มันเสียเกียรติความเป็นมนุษย์ก็ต้องตอบโต้กันไปก็ต้องเกิดความโกรธขึ้นอย่างรุนแรงเป็นเหตุไห้ทะเลาะวิวาดกันไป ผูกกรรมผูกเวรกันไปกรรมเวรก็น่วงเหนียวไปในวัฏฐะนี่นะไปเจอกันที่ไหนก็ดเป็นอันสังหารกันในที่นั้นทําทุกข์ให้แก่กันในที่นั้นไปพาพิจนาเห็นอย่างนี้แล้วมันก็เบื่อแล้วเบื่อกรรมเบื่อเวรเบื่อต่อการเบียดเบียนซึ่งกันและกันอย่าเลยงดแล้วเราไม่เบียดเบียนใครละใครจะมายั่วยวนชวนทะเลาะเราก็ไม่เอาเราอาโหสิกรรมให้หมดเลย นี่ถ้าว่ามาดำริตรีตองในใจได้อย่างนี้แล้วผู้นั้นก็รักษาศินได้เลยบันนี้เนี่ยก็มีศินบริสุทธิ์ความโกรธความพยาบาททั้งหลายมันก็เบาบางลงไปจากกิจใจได้นี่แหละข้อปฏิบัติในพุทธศาสนานะมันเป็นเครื่องบรรเทากิเลสตัณหาหน้อยเบาบางลงไปแต่ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องนะต้องมีอบัยแย็บคายในใจอย่างอย่างที่แนะนำมานี่แหละ กิเลสมันถึงจะเบาบางลงได้คือว่าเราต้องสร้างคุณธรรมให้เกิดขึ้นในใจก่อนเมื่อคุณธรรมันั้นเกิดขึ้นในใจแล้วกิเลสมันก็ตั้งอยู่ในใจไม่ได้เพราะว่าจิตไม่ส่งเสริมมันนี่จิตมาส่งส่งเสริมคุณธรรมมันเป็นกุศลคือเมตตากรุณานี่นะเนี่ยเน,ยเ,นยเมื่อจิตมาส่งเสริมเมตตาธรรมกรุณาธรรมอยู่ไปอย่างนี้ ไอ้กิเลสคือความโกโรธของพยาบาทมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้เพราะจิตไม่ส่งเสริมมันเพราะว่ากิเลสก็ดีบุญกุศลคุณธรรมความดีอะไรๆมันเกิดขึ้นจากกิตนี้ทั้งนั้นเลยถ้าจิตไม่คิดอย่างใดแล้วสิ่งนั้นไม่เกิดแล้ว <c oughs> นี่ขอให้พากันเข้าใจดังนั้นเราจะไปส่งเสริมมันความโกโรธความเกลียดกันความพยาบาทกันหมูนี้นะ มันก่อทุกข์ให้ไปในสงสารไม่รู้จักจบจักสิ้นก็สอนตัวเองเข้าไปอย่างนี้เมื่อปัญญามันสอนจิตเข้าไปอย่างนี้จิตมันเห็นตามปัญญาแล้วมันมันก็งดเละไม่ส่งเสริมความโกรธแล้ววันนี้นะอะมาเจริญเมตตากรุณาทุกวันทุกคืนเข้าไปอเช่นนี้แล้วก็ทำให้กิเลสเหล่านี้ละน้อยเบาบางลงไปด้วยข้อปฏิบัติเหล่านี้เองสุดท้ายก็มาภาวนา ผู้ที่มาภาวนาเข้าไปมันก็ทำให้ความหลงนั่นเบาบางออกไปจากกิจใจไอความหลงนี่ไม่ใช่อื่นไกลหรอกคือบุคคลมันส่งแต่จิตออกไปข้างนอกนู่นไหลไปตามสัญญาอารมณ์ที่เป็นอดีตอนาคตอยู่อย่างนั้นนะไม่ยอมทวนกระแสจ,จิตเข้ามาในปัจจุบันนี้นะ ทีนี้มันก็เลยไม่รู้เรื่องตัวเอง่ตัวเองคิดผิดเห็นผิดยังไงก็ไม่รู้คิดเป็นบาปหรือคิดเป็นบุญก็ไม่ค่อยรู้เลยเพราะมันไม่ได้ทวนกระแสเข้ามาหาต้นตอของมัน่อะออมีแต่ส่งใจคิดสร้างออกไปข้างนอกนนี่ลักษณะของความหลงให้พากันเข้าใจทีนี่วิธีระงับความหลงหล่านี่ก็ทวนกระแสจิตเข้ามาในปัจจุบันนี่เพ่งลมหายใจเข้าออกเข้าไป ดังที่เคยแนะนำมาเล่าๆเล่าๆมานั่นแหละเมื่อเราเพ่งลมหายใจเข้าออกนี่ไม่ท้อไม่ถอยเข้าไปไม่ยอมปล่อยให้จิตมันคิดซ่านออกไปเหมือนแต่เดิมแล้วจิตนี้มันก็ค่อยสงบลงสงบลงเพราะว่ามันมันไม่มีโอกาสที่จะคิดส่งออกไปข้างนอกแล้วมันมันก็ค่อยสงบลงไปทีละน้อยเด่น้อยไปแหละจิตนี้นะ คือว่าจิตนี่มันมันมาค้างอยู่ในอารมณ์นะอืมันไม่ลงสู่ที่เดิมของมันในเมื่อมันยึดอารมณ์ใดไว้น่จิตนี่มันก็ฟูอยู่ตามอารมณ์ต่างๆอลองสังเกตดูทีนี้พอเรากำหนดละอารมณ์มันนั่นได้แล้วเมื่ออารมณ์เหล่านั้นดับลงไปเนี่ยจิตมันจะจมลงไปเลยแบบนี้นะจมลงไปหาที่เดิมของมันนะ ที่เดิมของมันคือมันที่สงบอที่สงบที่เดิมของจิตนี่นะเมื่อมันปล่อยวางเรื่องราวต่างๆภายนอกได้แล้วมันก็เข้าไปสงบอยู่ในที่เดิมของมันน,นั่นแหละที่ท่านเรียกว่าสัมมาสมาธิแปลว่าตั้งจิตไว้ชอบคือตั้งจิตไว้ในความสงบในความสว่างเบิกบานนี่นะ พระศาสดาทรงตรัสว่านี่แหละคือตั้งคิดไว้ชอบไม่ไปผูกพันกับสิ่งใดๆภายนอกเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นดังนั้นให้พึ่งพากันฝึกเข้าไปจเจริญเข้าไปการทําใจสงบเนี่ยนว่าสําคัญมันเป็นพื้นฐานของปัญญาถ้าใจไม่สงบแล้วปัญญาในทางธรรมจะเกิดไม่ได้เมื่อปัญญาในทางธรรมเกิดไม่ได้ก็ไม่สามารถที่จะรู้ธรรมของจริง ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ได้แก่อริยสัจเจธรรมทั้งสี่นั้นได้จุดมุ่งหมายการอบรมฝึกฝนจิตใจนี่ให้เพื่อใจให้มันสงบลงแล้วก็เพื่อให้ปัญญามันเกิดขึ้นเมื่อปัญญามันเกิดขึ้นแล้วก็จะได้รู้แจ้งในอริยสัจเจธรรมทั้งสี่นี้นี่จุดมุ่งหมายที่แท้จริงนะจุดมุ่งหมายของการ จเจริญสรรมะวิปัสสนาน่ยมันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นอย่าพากันละเลยอย่าไปนึกว่าเรานี่มันบุญน้อยเราบวชมาเพื่อพอเป็นอุปนิสัยปัจจัยก็เอาละหรือถ้าเป็นครือหัดก็เหมือนกันเราปฏิบัติศาสนานี่ก็เพื่อให้เป็นอุปนิสัยปัจจัยเพื่อให้บุญคุศลเป็นที่พึ่งของตนไปเบื้องหน้า เท่านั้นเราคงไม่มีหวังจะได้มักได้ผลอะไรแล้วคนใดมีความคิดอย่างนี้หรือว่าพูดอย่างนี้นะคล้ายๆกับว่าตีตนตายก่อนไข้ดังที่โบราณท่านว่าไว้นั่นนะพอเจ็บไข้ได้ป่วยลงเราเข้าใจว่าตนจะตายแล้วใครเอายามาให้กินก็ไม่ยอมกินอ่ะไหนๆมันจะตายอยู่แล้วไม่ต้องกินมันแล้วอ,อย่างนี้ลนะที่โบราณท่านว่าตีตนตายก่อนไข้ อันนี้ก็เหมือนกันอย่างนั้นแเลย,ยถึงอย่างไรเราจะปฏิบัติอย่างไรเราก็ไม่ได้มักได้ผลอะไรหรอกในชาตินี้นะพอคิดอย่างนี้เราก็ท้อใจไม่นำพาไม่ไม่ดูดดื่มในข้อวัดปฏิบัติเลยใจเอยชาไปเลยอย่างนี้นะนั่นละ่ะมันก็เรียกว่าตนยังไม่ได้ลงมือทำยังไม่ได้บําเพ็ญคุณธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นี้ให้เกิดมีขึ้นในใจของตน เราไปนึกว่าตนจะไม่ได้มรรได้ผลตนจะไม่สามารถลากกิเลสได้เลยอย่างนี้นะมันไม่ถูกเราต้องทำลงไปก่อนไหมเมื่อเราทำลงไปแล้วคุณธรรมอันดีงามบางเกิดขึ้นในจิตใจแล้วมันรู้เองแล้วบเนี้มันรู้ว่ากิเลสมันเบาบางไปจากจิตใจมันรู้ด้วยตนเองมาเลยแบบนี้เป็นอย่างนั้น ใครรู้ให้ไม่ได้เรื่องอย่างนี้นะใครทำคนนั้นรู้เองนะเพราะฉะนั้นเราต้องลงมือทำกันให้เกิดความรู้ความเห็นขึ้นด้วยตนเองให้ได้ดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้